สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกในการขับ Tesla วันนี้คือบอกเลยว่าแบบประทับใจมาก คือไม่เคยขับรถไฟฟ้าล้วนแบบนี้มาก่อน feeling ของการขับเนี่ยต่างจาก feeling ของการขับรถสันดาปอย่างชัดเจนเลยด้วยอัตราเร่งเอยการแบบการควบคุมเอยช่วงล่างเอยคือแบบ สุดยอดอะคือพูดตลอดทางว่ารถคันนี้เจ๋งมากเลย สิ่งที่ชอบที่สุดก็คืออัตราเร่งของรถคันนี้ความเร็ว แล้วก็ ระบบ entertainment ข้างในจออะไรอย่างเงี้ยครับการควบคุมต่างๆ คือ ประทับใจมาก อยากให้ลองเปิดใจว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ แล้วว่ามันมี รถที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าแค่รถด้วยซ้ำอาจจะเป็นแบบ gadget อีกอย่างหนึ่งเลยอะที่มันค่อนข้างไฮเทคมากๆนะตอนนี้แล้วก็พร้อมที่จะแบบขับในกรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยในประเทศไทยแล้วเลยครับ สำหรับ Emperor เนี่ยก็คือเป็นโชว์รูมนำเข้าที่เรารู้จักมานานอยู่แล้ว เราก็ค่อนข้างไว้ใจแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่service แบบดีมากๆจริง ๆ คือไว้ใจได้ไม่ว่าจะแบบพี่พนักงานพี่คนขายหรือว่าแบบทุกอย่างทุกที่ทุกคนของที่นี่คือแบบดีมากๆแล้วครับ